สวัสดีจ้าพี่น้องชาว YouTube ปลาส้มฉันครบสามวันละ ดมดูหน่อย อู้หอม อู้หอม แสดงว่าไม่เน่า ครั้งแรกลุ้น เนี่ยอ๋อน้ำก็ไม่มีฟอง โอเคไม่เน่า วันนี้ก็จะมาละทอดละจ้า น้ำมันพร้อม เดี๋ยวเดี๋ยว เอาแป้งโรย แป้งโรยปลาก่อน อ่า เนื้อแดงๆเลยทุกคนหอมหอม เดี๋ยวจะทอดสักสองตัว นี่ กระทะนี้ก็จะทอดเลย จะทอดเนื้อ เนื้อไม่มีสักแดดเดียว ได้ปลาสองตัวทอดเนื้อ วันนี้กินของทอดค่ะ ปิดไปก่อน สองตัวพอ หั่นพริกขี้หนูบีบมะนาวเนาะ ยังทอดไม่เสร็จเลย ภูมิใจเด้นี่ทำครั้งแรกไม่เน่า เคยทำปลาร้านะทุกคน ทำปลาร้าเน่า <laughs> ใส่ใส่เกลือน้อยไป เน่าเฉย ทำปลาส้มได้กิน เลิศ นี่ โอ้ยเลิศเนาะทุกคน เดี๋ยวหั่นพริกขี้หนูบีบมะนาวเนาะพริกขี้หนูมีหรือเปล่าเนี่ย มะนาวมีแต่พริกขี้หนูไม่แน่ใจ ที่แรกว่าจะทอดสองตัว นึกเสียดายน้ำมันเลยทอดสักสี่ตัว แต่เนื้อ เนื้อไม่มีสักแดดเดียว อันนี้หัวเลอะหน้าดูจ้ากระเด็นกระดอน เดี๋ยวค่อยเช็ด บีบมะนาวก่อนทุกคน สรุปไม่มีพริกขี้หนู เมื่อกี้บีตรงหางชิมไปหน่อยนึงละ เอ่อ ไม่ไม่ถึงกับเปรี้ยว ที่จริงก็ชอบเปรี้ยวๆบีบมะนาวพอดีแหละ ไม่มีพริกพริกขี้หนูสดอะไม่มีมีแต่พริกขี้หนูแห้ง เดี๋ยวจะกินค่อย ว่าจะทอดทอดพริกขี้หนูแห้ง แค่นี้ อันนี้เดี๋ยวเก็บใส่ช่องแข็งเมื่อคืนไม่ได้เก็บทอดไปก่อน หืมอะไร โอ้ เร็ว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 หิวหิวหิว
Maar eerst zij.
มื้อเย็น มื้อดึก รอคิวอ่ะลูกรอคิวอ่ะลูก Hij heeft ook kip in de koelkast, hè? Die gekookte kip.
Nee, is dat wel beter.
Even de gekookte kip.
Ja, maar anders dan blijft het staan.
Nee, een klein beetje. ไก่ไหมลูก เอาไก่ไหม In de zwarte bak. ไก่เนาะโอ้โอ้ว้าวว้าว <laughs> Nou, wat helemaal gek. Mm. Zet hem. Hij vangt hem in de lucht. เคี้ยวหน่อยลูก Hij kauwt niet eens.
Op zijn neus.
Ik gooi op zijn neus, zielig. Zet op de grond voor de film. อร่อยไหมเคี้ยวไหมนั่นน่ะฮะไม่เก้าเหรอฮะลูกเคี้ยวนะลูกเคี้ยวเคี้ยวนะติดคอนะเอามั่งเอามั่งอีกโอ้ขอด้วยขอด้วยขอด้วย Yummy yummy กินช้างก็หมดเราเนี่ยฮะกินช้างได้ทั้งตัวเลยใช่ไหมเราเนี่ยฮะกินเก่งกับเราไหมเนี่ยไงลูกฮะโอ้ยเดี๋ยวเราทำกายภาพกันต่อสักหน่อยเนาะก่อนนอนโอเคเนาะโอ้ยดูลูกดูขาพันกันอยู่ขาพันกันอยู่นั่นโอ้ยลูกเอ้ยมาเดี๋ยวแม่จับกายภาพบำบัดสักหน่อย สารเนาะ เนี่ย มากายภาพบำบัดสักหน่อยเนาะ โอเค